สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ เอ้า อู้ แซมวิ่ง เฮ็ดหยังกัน ขุดหลุมขี้บ่ <laughs> โอ้ เสี่ยแซมไม่ได้ไปไหนเลยครับช่วงนี้ <laughs> เฝ้าสูบอย่างเดียวเลย <laughs> ลึกปะ ลงน้ำเบิ่งมั้ง ลงในน้ำเบิ่ง ฮะ โอ้ แซมวิ่ง สุดจัดครับนี่ หัวแก้วหัวแหวนของป๋าตุงครับ สับแห้งๆ นะวะ บ่เป็นหยัง บ่ได้กระเด็นใส่ผู้อื่นดอก <laughs> กระเด็นใส่แต่เจ้าของล่ะ มาสูบน้ำครับ จะแห้งแล้ว
จะแห้งนะครับ ยังไม่แห้ง
มะรืนได้จวด มะรืน มะรืน นี่ครับ ขี้ตมเยอะมากเลย
ออกแรงหน่อยครับ
เมื่อยวะ
เมื่อยปะ อันอย่างอื่นคือว่าเมื่อยปะ
โอ้ย มันคนละอย่างครับ
โอ้ มันคนละอย่างว่ะ
ไหน นี่ ไหน วัดดูมันลึกไหม
ฮะ
วัดดูดิมันลึกไหม
ไม่ลึกหรอก
อันนี้รุ่นไหนนี่ ฮะ รุ่นไหน
รุ่น 3
รุ่น 3
ไหนเปิดช่องนั้นด้วยนะ ช่องนั้นน่ะ
ฮะ
เออ ดินอ่อนไม่ใช่นี่
รุ่น 3 ป่ะ
รุ่น 3 รุ่น 3 ผมมีแห้งแล้วครับ ยกมือมาไหวแล้ว
<laughs> ว่าแต่เน็กเจนเว้ย
โอ้โห ผมมีเงินซื้อนะดูหน่อยนะ
ว่า
อันนี้โต 60 มันน้อย
60 รุ่น 3 ป่ะ นี่ อีกหนึ่งความภูมิใจของป๋าตุงครับ ดีใจมากเลยที่ ฮะ <laughs> ป๋าตุงนี่ทำแปลง ทำเครื่องสูบน้ำนี่ สูบน้ำขึ้นนี่ดีใจมากเลยป๋าตุง โอ้สูบมันแตกครับ <laughs> สูบนี้จะเป็นของช่างเตี้ยนะครับเพราะว่ามันแตกตัวแซม มันแตก พ่อมันขึ้นคอยเหรอฮะ มันแตกแต่โดนแล้วเห็นหู้โดนแล้วล่ะ มันต้องเอาอันนั้นมัดไว้ นี่ครับ แซมวิ่งเราอยู่นี่เราก็สั่งแซมวิ่งอย่างเดียวครับ
เพราะไม่มีใครให้สั่งครับ
<laughs> สั่งให้ขุดตรงนั้นขุดตรงนี้ เขาจะเป็นคนขับแมคโครครับPC Cat รุ่น3 60ป่ะ60เป็นบ่นี่
โอ้ยรุ่นนี้ เดี๋ยวแต่เหงือกครับผมไม่เกี่ยว
<laughs>
ผมไม่เงินเฮ็ดนะ
แช่นี่เปิดแบบเปิดนี่มันพอแล้วมันเปียกไปเปิดที่พุ่นอีกหลุมนึง แมนนั่นมันบ่เปียก ขุดเลย ขุดแห้งๆอ่ะ ฮะ เบิดแห้งเลยบ่ นี่ครับเรามาสูบรอบนึงแล้วครับสูบจนแห้งทำทางแต่งทางเรียบร้อย ช่วงนั้นพายุเข้าครับ น้ำเอ่อขึ้นมาเสมอเท่าเดิมเลย <laughs> แต่รอบนี้น่าจะไม่มีปัญหาครับ พายุน่าจะหมดแล้วแหละรอบนี้ อีกประมาณ2 วันเราได้ลั่นครับได้ลั่น บ่อลึกๆแบบนี้นี่ลั่นแน่ครับ เมื่อยป่ะแซม
เมื่อยก็เด้าอีกป่ะ
<laughs> มีปลาป่ะ มีปลาป่ะ
ผมมีดอก
ป๋าตุงกลับมาแล้วป่ะ
มาแล้ว ปวดหลังวะ
น้ำมันท่านเถาปวดหลังเร็วแท้
เจ้าก็เบิ่งแหน่มือข่อยเฮ็ดหยัง
<laughs> สักแต่เว้า เวียกบ่การงานบ่สั่ง
ก็พอได้เฮ็ดงานกับบน
<laughs>
ไปจะเอาไปเฮ็ดลูกเขยอะเบิ่งเด้อ เมื่อยเลย จะใส่ข่อยหลาย
ขุดไปด้วยจมไปด้วยครับแซมวิ่ง หอบแหกๆเลยป่ะ
ฮะ
หอบแหกๆเลยป่ะ
โอ้เมื่อยหลาย
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว
มาแล้ว ยอดยอด
เฮ้ยเขายกโป้ให้กันเลยวะ <laughs> ป๋าตุงครับ
โอ้ย
ป๋าตุงบอกใครทำบาปลูกชายข่อยแท้ ให้ไปตักดิน ฮะ
ย้ายแมคโครเลย เสียเวลาดิ พรุ่งนี้อีกเนี่ยเอามาโกยตรงนี้ก็สูบไปนู่นเลย
นี่ครับ
ทีเดียวไปเลยพรุ่งนี้มาทำอะไรได้
สั่งแล้วครับป๋า
แต้ม ปิดไปเลย ปิดไปเฮ็ดหยังขุดบักหลาย
<laughs>
โอ้ยมันบ่มีหยังดอกถ้ามากก็เฮ็ดบ่ได้เนี่ยมันต้องสูบนี่ลงไปให้เบิดเอาไมโครมา เวลาชั่วโมงเดียวเอง ไปไม่ใช่ไมโครมาไป ไม่เสียพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ทำงานนี่ดิ เดี๋ยวได้ย้ายสูบไปไว้นู่นก่อนทีเดียวเลย อันนี้มันเสียสูบไปเฉยมากินนี่ก่อนนะ มันยากไหมล่ะ พรุ่งนี้ถ้าไม่มาสูบมันก็ไม่ได้งาน
ไม่ได้แล้ว มันก็ไม่ได้งานแล้ว
เฮ้ยจ้องไว้ที่ไหนคือปะ จ้องคือปะ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ
น้ำฟรีนะครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ถอดหมวกดูที่ใครอ่ะ